สวัสดีค่ะวันนี้แม่อ้อชวนปลูกผักนะคะ วันนี้จะมา ทำน้ำหมัก ให้ไม่เหม็นนะคะ อันนี้คือน้ำหมักของเรานะคะ
ฟ้า
อันไม่ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่น้ำหมักพูดผิด อันนี้คือกากน้ำตาลแม่อ้อเอามาผสม กับน้ำหมักของเรานะคะแม่อ้อใช้กากน้ำตาลแล้วก็เนี่ยค่ะ โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตในการทำนะคะ อ่าพ่อถือก่อนนะคะ อันเนี้ย พอดีเทกากน้ำตาลแล้วมันติดนะคะ ต้องเอาน้ำละลายออกนิดนึงค่ะ เสียดายมาก
ถุงมือเลย
อันนี้เอามือลูบได้ไหม นะ อันนี้กากน้ำตาลลูบไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นกากน้ำตาลนะคะ มันจะลูบ เสียดาย เราจะเทเข้าไปในนี้ค่ะ อันนี้คือเศษอาหาร ที่แม่อ้อหมักไว้ประมาณ เกือบสองเดือนแล้วนะคะ เดือนกว่าสองเดือนแล้วค่ะ เนี่ยคือเศษอาหารที่เรากินในครัวเรือนเราอย่าทิ้งนะคะ อันไหนที่มัน เป็นเศษอาหารอยู่แม่อ้อก็จะมา รดน้ำผักในสวน อันนี้ สวนของเรายังยังไม่ค่อยงามเพราะว่าแม่อ้อยังไม่ได้รดน้ำหมัก ต่อไปนี้สวนจะงามมากเลยค่ะ ผักก็จะงามนะคะ ได้ที่แล้วค่ะเทแล้วเข้าไป เทเข้าไปอย่างนี้ มันจะมีกลิ่นนิดนึงแต่ว่าพอเราเท น้ำ น้ำตาลกากน้ำตาลเข้าไปมันก็จะไม่เหม็นนะคะ อันนี้จะทิ้งไว้ประมาณ อาทิตย์หรือสองอาทิตย์เรามาดูกันว่า มันจะเหม็นไหมนะคะ อันนี้เป็นเศษอาหาร ตัวนี้มีหนอนนะคะ มีหนอนนิดนึง เดี๋ยวคนแล้วก็ อันนี้เมื่อกี้ได้เทอันนี้เข้าไปก่อนนะก็คือ โยเกิร์ตนะคะ เป็นจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ เทเข้าไป เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาหมักทิ้งไว้กัน ปิดฝานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะว่าน้ำหมักของเราจะ ไม่มีกลิ่นไหมนะคะ
ค่ะ เมื่อกี้แม่อ้อก็ได้คนน้ำหมักไปแล้วนะคะ น้ำหมักของแม่อ้อที่คนเมื่อกี้นะคะ เป็นน้ำหมักที่หมักไว้แล้วประมาณเดือนเศษๆเกือบสองเดือนนะคะ เป็นเศษอาหารที่กินที่ครัวเรือนทุกวันนะคะ เราก็เทใส่ถังไว้แล้วก็ ตัวนี้น้ำหมักที่ที่ที่คนไว้เนี่ยที่เทไว้นะคะ ได้สองถัง แม่อ้อจะเอามารดผักที่เห็นที่ในสวนของแม่อ้อภาพเหล่านี้ก็คือผักที่อยู่ในสวนของแม่อ้อยังไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะคะ เราใส่แค่น้ำปูนขาว รดเพื่อกำจัดหนอนแมลงแค่นั้นนะคะ ก็เดี๋ยวแม่อ้อจะพาไปดูถังน้ำหมักที่เมื่อกี้เราคนแล้วก็แบ่งมันเป็นสองถังนะคะ ที่แม่อ้อทำไว้นะคะ ประมาณเขาบอกว่าประมาณสองอาทิตย์มาดูกันว่าน้ำหมักของเราเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเหม็นเลยค่ะ มาดูกันนะคะ อันนี้ก็คือน้ำหมักที่มีสองถังค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะพามาดูน้ำหมักที่อ้อทำไว้นะคะ อันนี้นะคะ เป็นน้ำหมักที่ ทำไว้นะคะ สองถัง นี่ค่ะ ถังที่หนึ่งอันนี้ก็คืออันถังเนี้ย แม่อ้อแบ่งออกนะคะ ใส่ถังเล็กถังเล็ก นี่ค่ะ คือเราเทกากน้ำตาลเข้าไป อันนี้หนอนมีนิดนึงค่ะ มีหนอนเห็นไหมคะ มีน้องหนอนด้วย อันนี้มีหนอนค่ะ เดี๋ยวเรา ให้มาดูกัน อันนี้เพิ่งเทวันนี้นะคะ สองถังนี้ เราจะเอาไว้รดน้ำผักกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ แม่อ้อจะขยายอันนี้ค่ะ <laughs> แม่อ้อใช้เวลา บางทีก็ใช้เวลากลางคืนในการ ปลูกผักนะคะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามนะคะว่า น้ำหมักที่แม่อ้อใส่กากน้ำตาลแล้วก็โยเกิร์ตนะคะ มันจะหาย มันจะมีกลิ่นที่หอมแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่านะคะ ตัวนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่อ้อชวนปลูกผักด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ